นี่ครับผมก็จะเป็นตลาดนะครับผม ตลาดยามเย็นนะครับ ที่ สะพานปลาแหลมฉบังนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็ จุดนั่งโต๊ะนั่ง โอ้ บรรยากาศ ชิลมากครับผม ก็จะมี พวกเมนูต่างๆนะครับ ก็อาหารทะลงทะเลสด พวกปลาสด ก็จะมี อ๋อ นี้เป็นพวก ยำนะครับ ก็จะมีคนตกปลา คนมากินข้าว ทั่วไป เมื่อกี้ก็มีคนเอาหมึกกระดองยักษ์ขึ้นนะครับ ประมาณไซโล จะเป็นพวกเครื่องดื่มอาหาร ก็เป็น จุดนั่งกินข้าว นั่งชิลนะครับผม
ตอนนี้ก็มีวาซาบิมาด้วย
อาหารเครื่องดื่ม นี่ครับผมได้อะไรกัน
อิ่มแล้ว
ปะนะ
<laughs> อย่างนะครับ โอ้โหยังไม่ได้กินอย่างเลย นี่ไข่หมึก ไข่หมึกน่าอร่อยมาก
อยากกินกุ้งแช่น้ำปลา
ฮะ
กุ้งดองน้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา นี่ไง
ไปจองโต๊ะไว้
ไปไปเบิ่งเขาตกปลาก่อนไปนะ เมื่อกี้เขาตกหมึกได้ตัวบักใหญ่นะ หมึกกระดองไซโลอ่ะ
เราไปกินด้วยค่ะ
นี่ครับ ไข่หมึกนะครับ ก็พวกยำปลาหมึกสด น่ากินน่ากิน ปลาหมึกของแห้งก็มีครับ เอาไปหาอะไรกินกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับ ก็เป็นร้านยำ นี่ครับ อาหาร โอ้โหตรงนี้ก็เมนูเผาครับ กุ้ง หมึกสดๆปลาสดๆนะครับ ปราสาท สดๆเลย ต้องลอง ทำหมึก พี่หมึกตัวเท่าไหร่ครับ
มีตัวร้อยห้าสิบสองร้อยครับ แล้วหมึกสดเจ็ดสิบบาทครับ
แล้ว อ๋อ
เอาตัว เท่าไหร่ครับ
เอาตัว สักตัวละร้อยก็ได้ครับ
ฮะ
ตัวละร้อย
มีร้อยห้าสิบกับตัวสองร้อยครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวเจ็ดสิบเจ็ดสิบเป็นเป็นในหมึกสดครับ
เอาเอาร้อย อ๋อเอาตัวร้อยห้าสิบครับ ครับผม อ๋อถ้าเป็นหมึกช็อตตัวละเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหมึก อ่าใหญ่เนี่ยตัวละร้อยห้าสิบกับสองร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามากิน กันนะครับ สดๆเลย ครับผมก็มี แซลมอนหนึ่งนะครับแล้วก็ซาซิมิ หมึกหนึ่งแล้วก็ แมงกะพรุน หัวกะสุนนะครับผม เรามาดูกัน นะครับมาแล้วเมนูแรก มาแล้วนี่ครับผม ซาซิมิหมึกสดๆ นี่ครับผมมีอะไรบ้างครับ
แมงกะพรุนหัวกะสุนค่ะ
นี่ครับผมแล้วก็มีซาซิมิหมึกสดๆนะครับ แล้วก็มีแซลมอน
ตื่นเต้น
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง มันกินยังไง <laughs> ไปลุยกันเลย
อืม เด้ง
ดึดๆเลย มาดูครับ
แล้วถ่ายรูปไปให้อาไอเบิ่งดู พ่อถ่ายรูปไปให้อาไอเบิ่ง
เอ้ย จัดการ
อาไออยากกิน ก็ถ่าย
ครับผม
มากินแมงกะพรุนหัวกะสุนกันค่ะ
เอ่อจะกินยังไงล่ะครับมันตัวใหญ่มาก
ไม่กล้ากิน
จับเลย ซีฟู้ดไหม <laughs> เขากินยังไง ในคลิปมันกินยังไง กัดเลยเหรอ อ๋อจิ้มเลย นี่ครับ จิ้มโชยุครับ อื้อหือ เป็นไงแซ่บปะ เป็นรสยังไง เอา อร่อยไหม
นิดนึง
อืม
ไม่เอามานี่
เหมือนกระดูกอ่อนน่ะ <laughs>
แม่ชิมมึง
เหมือนกระดูกอ่อนน่ะ
เราเคยแก่
มันต้องจิ้มซีฟู้ด
แซ่บบ่
ซีฟู้ดอร่อย
เอาไปฝากอ่ะ
นี่ครับผม
ก็แซ่บอ่ะ ข้าวป่ะ
เป็นไง เบิ่งสีหน้า <laughs>
มากินเด้อบ่คน
อ่ะ
แน่นแน่นมาก
เอาหมึกหมึกหมึกกินหมึก
แบบมันจังไหนอ่ะตัวละสองร้อยอ่ะตัวถือเด้แต่มันแอบเลี้ยง
ใช่
อืมมา
ดิ
<laughs>
นี่ฮะ
เออ
พ่อรู้ได้จังไหนว่ามันเป็นอัน อัน
อืม
ว่าว่ามันเป็นอัน มึก เอ้ยแมงกะพรุน
ซาซิมิ อ๋อก็บ่เห็น
แมงกะพรุน
มาดูครับ มาดู ของชอบของชอบ
อันนี้เคยกินแล้วนะคะอร่อยมาก มั้ง
นี่นะกิน
ว่าแซ่บ มันจังบ่คาว
จิ้มซีฟู้ดแล้วก็ เป็นไง หมึกซาซิมิ เหมือนมะพร้าวไหม
เดี๋ยวแม่ชิมดู
อืมดื้อๆนี่ป่ะ
แต่แนวดีๆวะ
มันดื้อๆนี่ป่ะ
อืม กินเป็นตาแซ่บแท้ ดูสีหน้าแต่ละคน
อืมอันนี้
อันนี้แซลมอน แซลมอนครับ
อันนี้หนูขอชิมนิดเดียว
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเหรอ
เพราะว่าไม่บอกใครมา อืม
เขาต้องจิ้มซีฟู้ดด้วย กินได้ไหม เป็นไง
จะมาให้คะแนนกันเลยนะคะ
ครับผม เริ่มจากอันไหน เริ่มจาก
เราจะอันนี้ให้ อันนี้ให้หกเต็มสิบ
อันนี้อะ
หกเต็มสิบ
แมงกะพรุนหัวกะสุนอะ
หกเต็มสิบ
หกเต็มสิบ
อันนี้หมึก
อุ้ย
หก อันนี้เหรอ
อันนี้หมึกหมึกซาซิมิ
อันนี้ อันนี้ให้ให้เจ็ดนะคะ
อ๋อชอบขึ้นมานิดนึง
อันนี้ให้ ให้ห้าก็ใช่
อืม สรุป ไม่มีอะไรอร่อย อืมมาดูผมผมกินดีกว่า มาดูผมจะให้คะแนนนะครับต่อไป ครับผมแซลมอน
อืม
แซลมอนโคตรหวานอะ
อย่างก่อน
แซลมอนโคตรหวาน
ขอเครื่องอีกคำหนึ่งนะคะอร่อย
ไข่หมึกไง
อืม เฮ้ยมันกำลังเด้งอ่ะ มันแบบดุยดุย เอ้ยจ้ะ
นะครับผม มาแซลมอนก่อนเลย มาดูมาดูแซลมอนมาดูแซลมอน อืม แซลมอนคำโตๆครับ ซีฟู้ดเด็ดๆ อืม
เป็นไง
หวานมาก
ก็กินแต่เสื้อมันค่ะ
หวาน อร่อย
ฮะ แบบว่า
ละมุนมาก มา มาดู หมึกกัน ใส่วาซาบิสักหน่อย วาซาบิสักหน่อยนะครับ ก็ใส่ แครอทสักหน่อย ผัก จุ่ม โชยุ ก็มาที่ ซีฟู้ด มาครับผม ดู อืม อืม นะครับผม หมดกันแล้ว ถึงเวลากลับบ้าน ยังไงก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมมากันได้นะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายสะพานปลาแหลมฉบัง